Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube Tangkui is ตังกุยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 นะครับ หรือว่า 2025 <coughs> ผ่านเกมที่ 2 ไปแล้วสำหรับหลาย ๆ ทีมนะครับ แต่ว่าอีกหลายทีมก็ยังมีโปรแกรมเตะเกมที่ 2 ของตัวเองนะครับ ทั้ง 6 ทีมในคืนนี้นะครับ 3 คู่ แล้วก็อีก 2 ทีมในคืนวันพรุ่งนี้ Monday Night อีก 1 คู่นะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไป 2 เกมอย่างที่บอกครับสำหรับบางทีมเนี่ยมองดูตารางคะแนนเวลานี้เราจะเห็นว่า top 3 หรือว่าอันดับ 1 2 3 นะครับ มาจากลอนดอนทั้งหมดแล้วก็เป็นทีมใหญ่จากลอนดอนเลยนะครับ ยักษ์ใหญ่อาร์เซนอลสเปอร์สแล้วก็เชลซีอันนี้เรียงตามลำดับลงมาเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงผลงานของทั้ง 3 ทีมนี้กันสักหน่อยเป็นความภูมิใจของลอนดอนเลยนะ ส่วนใครจะภูมิใจทีมของตัวเองขนาดไหนเนี่ยก็แน่นอนครับ แฟนอาร์เซนอลก็คงจะภูมิใจทีมของตัวเอง แฟนสเปอร์สก็โอ้โห ประทับใจมากๆกับผลงานของทีมรักนะครับ หรือว่าเชลซีเองแฟนเชลซีแม้ว่าจะไม่ได้เก็บ 6 คะแนนเต็มนะ แต่ว่าชัยชนะเหนือเวสต์แฮมในเกมล่าสุดมันก็น่าประทับใจแล้วก็ทำให้เรียกอารมณ์ดีๆนะครับ หรือว่าเรียกความหวังที่สดใสขึ้นมาได้นะครับ ผมเลยใช้ว่าลอนดอนเดือดนะลอนดอนเดือดซะหน่อย ปืนสิงไก่จอง top three เลยนะครับ ก็ผลงานของอาร์เซนอลเนี่ยสองนัดที่ผ่านมาเกมแรกบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 และเกมเมื่อคืนเนี่ยเตะเป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับ ก็ค่อยๆยิงลีดส์ยูไนเต็ดทีละลูกทีละลูกนะครับ 1-0 2-0 3-0 4-0 ตอนที่ 4-0 เนี่ยก็ขึ้นไปนำจ่าฝูงร่วมกับสเปอร์สนะ แล้วก็มาได้จุดโทษในช่วงทดเวลานี่แหละนะครับแม็กซ์ดาวแมนเจ้าหนูวัย 15 ปี 8 เดือนนะครับ ได้เรียกจุดโทษให้กับทีมได้แล้วก็วิกตอร์เยเคเลสยิงเข้าไปนะก็เป็นเกมที่ปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างของอาร์เซนอลอยู่เหมือนกันนะครับ 5-0 แล้วก็แซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแบบเดี่ยว ๆ ไม่ต้องนำร่วมกันนะผลงานชิ้นโบแดงจริงสำหรับอาร์เซนอลขณะเดียวกันสเปอร์สก็ผลงานชิ้นโบแดงเช่นเดียวกันนะครับเกมแรกเกมเปิดฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยชนะเบอร์ลี่ 3-0 ในบ้านตัวเองท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแต่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สเปอร์สทำให้เห็นว่าพวกเขาเหมือนมีสูตรสำเร็จอะไรบางอย่างในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนซิตี้ที่ไล่อัดไล่บี้ไล่ขยี้ทีมคู่ต่อสู้มานักต่อนักนี่แหละ เจอสเปอร์สทีไรเนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วก็สเปอร์สก็บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่นเลยนะครับ 2-0 ด้วยการเล่นที่ต้องบอกว่าแน่นปึกแล้วก็ สมาธิไม่มีหลุดเลยเล่นดีจริงๆนะครับมีแผนการที่ชัดเจน นะน่าชื่นชมแล้วก็น่าติดตามดูทีมของโทมัสแฟรงค์นะ2นัดชนะรวดไม่เสียประตูทั้งคู่เลยนะครับทั้งสเปอร์สแล้วก็อาร์เซนอลเลยเรียกว่าคู่ปรับแห่งลอนดอนเหนือเนี่ย มาแบบ ทีต่อทีนะครับตาต่อตาฟันต่อฟันเลยแต่ว่ามันก็เพิ่งจะผ่านไป2เกมนะ ส่วนอันดับ3ตอนนี้คือเชลซีนะครับก็จอง top 3ไว้เลย3ทีมของลอนดอน เสมอคริสตัลพาเลซในเกมแรก 0-0 แล้วก็บุกไปถล่มเวสต์แฮม 5-1 เมื่อคืนวันศุกร์นะครับชนิดเรียกว่ายิงไม่ซ้ำหน้า ก็โอเคแหละตารางคะแนนตอนนี้มันเป็นแบบนี้แต่อย่างที่บอกครับบางทีมเดี๋ยวจะลงเตะเกมที่2ในคืนวันนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ ก็เชลซีเนี่ย ก็อาจจะหล่นลงมาจากอันดับ3ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับผลแข่งขันในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ซึ่งก็คงจะหล่นโอกาสหล่นก็สูงแหละนะครับก็วันนี้เนี่ยมันจะมีคริสตัลพาเลซเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เอเวอร์ตันเจอกับไบรตันฟูแล่มเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ Monday Night ครับคืนวันจันทร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูล ก็นอกจากเชลซีแล้วเนี่ยโอเคอาร์เซนอลกับสเปอร์สเองก็มีโอกาสที่จะหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยที่ชนะมาในเกมแรกเนี่ย เอาชนะคู่ต่อสู้ได้เยอะๆนะก็จะแซงขึ้นนำได้ด้วยประตูได้เสียนะครับแต่เนี่ย โอเคนั่นมันเรื่องตารางอันดับ ซึ่งมันจะแค่2นัดเองยังอีกยาวไกลแต่ประเด็นที่จะคุยวันนี้ก็คือนี่แหละครับผลงานของ3ทีมใหญ่จากลอนดอนน่าประทับใจทั้งนั้นโดยเฉพาะในเกมล่าสุดเกมแรกอาจจะยังดูฝืดๆนิดๆนะสำหรับใครอะเชลซียิงไม่ได้ใช่ไหมเสมอพาเลซ อาร์เซนอล ชนะ แค่ประตูเดียว 1-0 แต่ก็เป็นการชนะแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะแต่ว่าก็อาจจะมีเสียงวิจารณ์อยู่เหมือนกันว่าอาร์เซนอลเหมือนเล่นแบบระวังไปหน่อยแต่ว่าผมมองว่า3คะแนน มันคือเป้าหมายนะครับอาร์เซนอลก็สามารถเลือกวิธีเล่นที่รัดกุมปลอดภัยเอาแต้มไว้ก่อนก็ได้ เชลซีเองขออภัยครับสเปอร์เองนัดแรกเนี่ยสวยงามมากถล่มเบอร์ลี่เพียงแต่ว่าเบอร์ลี่เป็นทีมน้องใหม่ ก็อาจจะยังไม่ได้ ถูกมองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่วัดอะไร ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนี่ย ทั้ง3ทีมก็มาเรียกว่าประกาศศักดาโชว์ฟอร์มแบบสุดยอดในเกมสัปดาห์ที่2นะก็เริ่มจากเชลซีนะครับเชลซีคืนวันศุกร์เนี่ยก็บุกถล่มเวสต์แฮม 5-1 ในเกมนั้นน่ะพวกเขาโดนนำไปก่อนด้วยลูคัสปาเกต้ายิงให้เวสต์แฮมนำไปก่อนแต่ว่า เชลซีก็ค่อยๆบดค่อยๆหาโอกาสหาจังหวะของตัวเองแล้วก็ ทำประตูได้ทีละลูกทีละลูกนะครับ ก็มาจากหลากหลายรูปแบบนะมีลูก set piece ที่เวสต์แฮมเองก็มีปัญหานะครับสกัดบอลกันไม่ขาดในเขตโทษโดนลงโทษไปจังหวะคลุกคลักคลุกคลักโดนจิ้มโดนยิงเข้าไปเนี่ย เวสต์แฮมเองก็ คงต้องไปเก็บปรับแก้เยอะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับ2นัดพวกเขาโอ้โหโดนไปเละเทะ8ลูกนะ ก็ชูเอาเปโดยิงตีเสมอ 1-1 นะครับลูกเตะมุมนี่แหละโยนมาแล้วก็คูกุเรย่าหม่งเช็ดเสยเข้าไปแล้วก็เปโดอยู่ตรงนั้นโขกเข้าไป แล้วก็มีจังหวะที่เวสต์แฮมเนี่ยทำประตู 2-1 ได้ แต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้า VR เช็ค ที่นิคลาสฟูคลุกยิงเข้าไป สกอร์มันก็เลยถูกดึงกลับมาที่ 1-1 แล้วก็เชลซีทีนี้ก็มา 2-1 3-1 นะครับแล้วปิดครึ่งแรกด้วย 3-1 ลูก 2-1 ก็เปโดเนโตก็ชูเอาเปโด ก็เป็นคนทำแอสซิสต์ได้แล้วก็ลูกที่ 3 ก็เอสเตวาลกระชากขึ้นไปทางขวาแล้วตบเข้ามาให้เอนโซเฟร์นันเดส เข้าฮอสเนี่ยครับมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะแล้วก็ครึ่งหลัง นาที 54 กับ 58 สกอร์ไหลเป็น 4-1 กับ 5-1 แล้วจบนะครับก็มอยเซสไกเซโดก็เนี่ยลูกคลุกคลักมันสกัดก็ไม่ขาดอ่ะไกเซโดก็ทิ่มเข้าไปแล้วก็ลูก 5-1 ก็เทวอชาโลบานะครับก็เป็น สกอร์ที่มัน โอ้โห สวยงามสุดๆสำหรับเชลซีภาพที่มองเห็นสำหรับเชลซีนะณเวลาเนี้ยคือแดนกลางเนี่ยแน่นแน่นปากเลยนะครับเอนโซเฟร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดเนี่ยคู่นี้ยืนกันนี่ผมว่าก็เป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับดีกรีนี่มีระดับไกเซโดตัดเกมเนียบแล้วก็เนียนมากนะแล้วก็ที่สำคัญผมมองเห็นชูเอาเปโดครับเป็นการซื้อที่สำคัญนะ เขาชัวร์นะครับเขาชัวร์เขานิ่ง เวลาเล่น ไม่มีจังหวะแบบ ลุกลี้ลุกลนหรือว่าตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเขานิ่ง เขาเชื่อมเกมได้ดีด้วยขยับลงมาเกมเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ย เอนโซมาเลสกาเนี่ยให้ชัวเปโดเล่นเป็นหน้าต่ำเพราะว่าใช้เลียมดีแลบเป็นหน้าเป้านะครับ ชัวเปโดก็เชื่อมเกมได้สบายเลยขยับลงมาได้รับบอลจากเพื่อนป้ายต่อแล้วที่สำคัญคือเขาชัวร์ในเรื่องของการทำประตูไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลให้เพื่อนหรือว่าทำประตูเอง ได้คนนี้มาผมว่าก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ดีนะแล้วก็มองเห็น ทิศทางที่ไปได้สวยนะครับชัวเปโดนักเตะใหม่ก็เริ่มที่สร้างผลงานสำหรับเชลซีเอสเตวาลก็วูบวาบดีนะฮะเลียมดีแลบเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องยังใช้เวลาอีกหน่อย สไตล์การเล่นมันยังต้องปรับนะครับมันยังมีความ ตื้อๆอยู่นิดนึงนะโอเคนั่นคือเชลซีนะถัดมาคือท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสเปอร์สเนี่ยผลงานอย่างที่บอกครับชิ้นโบแดงจริงๆบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในการทำงานของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ในบรรดาทีมคู่แข่งพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยเป๊ปแพ้สเปอร์สเยอะที่สุดแล้วนะครับ8ครั้ง โอ้โห จะมีทีมไหนที่ชนะแมนซิตี้ของเป๊ปได้ถึง8ครั้งในยุคของเขาอ่ะโอ้โห เนี่ยเป๊ปแพ้สเปอร์ส8ครั้งนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็แพ้ในเกมคาราบาวคัพ แล้วก็แพ้คาบ้านในบอลลีกเนี่ย 4-0 นะสเปอร์สนัดที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะยัง จำได้แอนจ์ ปอสเตโคกลูเนี่ยพาสเปอร์สบุกมาถล่ม แมนซิตี้ 4-0 เป็นการแพ้ที่หนักที่สุดตั้งแต่ยังใช้เมนโรดอยู่อ่ะ21 ปีอ่ะนะครับแล้วยิ่งในยุคของเป๊ปเนี่ยเรานึกไม่ออกเลยว่าเป๊ปทีมของเป๊ปจะแพ้ 4-0 เนี่ยสเปอร์สบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะสเปอร์สเปลี่ยนโค้ชบ่อยก็ได้แล้วสเปอร์สมี DNA อะไรบางอย่างที่ เป็นของแสลงของซิตี้อ่ะ คือเขาจะมักจะมี ตัวรุกที่เร็วนะครับโต้กลับดีใช้ ความเร็วไปกับพื้นที่ได้ดี นะเราจะสังเกตว่าสเปอร์สเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้โดยเฉพาะในยุคของซนฮึงมินที่แบบอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นโต้กลับได้แล้วยิ่งในยุคของซน คู่กับแฮร์รี่เคนเนี่ยโอ้โห มันโอกาสมันไม่ต้องเยอะแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จที่สเปอร์สเล่นงาน แมนเชสเตอร์ซิตี้ซิตี้ก็ครองบอลไปแต่ว่าข้างหลังแน่นกลางไล่ตัดนะครับแล้วเวลาเล่นกับซิตี้สเปอร์มีสมาธิไม่มีหลุดง่ายๆเป็นแบบนี้ตลอด ตัดบอลได้หรือเก็บบอล2ได้วางไปที่ปีกแล้วช่วงหลังมานี้มีเบรนแนนจอห์นสันขึ้นมาอีกซึ่งเป็นตัวที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีทีเด็ดมีความเร็วแล้วมักจะโผล่มาทำประตูได้นี่ก็ยิงประตูได้อีกปีที่แล้วที่ 4-0 ก็ยิงประตูได้เบรนแนนจอห์นสันนะครับเนี่ยเหมือนสเปอร์สมีสูตรบางอย่างที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แต่หลักๆคือตรงนี้แย่งบอลได้คือเก็บบอล2ได้แล้วโจมตีเร็วข้างหน้าเร็วใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับบางทีโอกาสปึ๊บปึ๊บปึ้งประตูปึ๊บปึ๊บปึ้งประตู ได้ยิงในแต่ละเกมอาจจะไม่กี่ครั้งแต่ว่าชนะได้นะครับ ก็เปลี่ยนโค้ชบ่อยแต่ว่า ด้วยพื้นฐานที่ มีข้างหน้าด้านข้างที่เร็วแล้วก็ จบสกอร์ได้ดีเนี่ยอันนี้ก็อาจจะแบบทำให้มีผลการแข่งขันที่ดีในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ นี่โทมัสแฟรงค์นี่โค้ชคนที่ 7 แล้วนะครับที่เป๊ปเจอ <laughs> เวลาเจอสเปอร์สเนี่ยนะครับอาจจะแบบแก้เกมหาเอาทำการบ้านแก้เกมของนูโน่ อ้าวเปลี่ยนโค้ชละเปลี่ยนเป็นคอนเต้เฉยเลยอ้าวจะแก้เกมของคอนเต้อ้าวแป๊บแป๊บมาเปลี่ยนเป็นปอสเทโคกลูอีกอะไรแบบนี้นะ ก็เนี่ยในยุคของเป๊ปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสเปอร์ส ใช้ใครบ้างเนี่ยโปเชตติโน โชเซ่มูรินโญ่นูโน่เอสปริโตซานโต อันโตนิโอคอนเต้นะครับ แอนช์ ปอเตโกกลู แล้วก็โทมัสแฟรงค์แล้วก็ยังมี กุนซือขัดตาทัพอย่างไลอันเมสันเนี่ย7คน นะครับ ก็ โดนอีกแล้วนะในเกมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมาสเปอร์สเล่นได้มีวินัยมากมีสมาธิไม่ยุบนะครับแล้วไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบด กดแบบจนโงหัวไม่ขึ้นไม่ใช่ไม่ได้มีภาพนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสเปอร์สเล่นงานพื้นที่หลังแนวรับของซิตี้ได้ดีนะประตูแรกเนี่ย บอลจากแดนตัวเองแท้ๆเนี่ยวางยาวมาหม่งเช็ด ริชาร์ลิซอนดุดล้ำหน้าแล้วก็เปิดง่ายๆไม่กี่จังหวะนะครับ จังหวะแบบเนี้ยที่ซิตี้มักจะโดนลงโทษลูกหม่งเช็ดเนี่ยสำคัญเกมเนี้ยปาร์มาตาซาก็เล่นได้เด่นจริงๆสเปอร์สเล่นได้เด่นทุกคนแต่ซาเนี่ยก็มีส่วนร่วมกับทั้ง2ประตูนะลูกแรกก็หม่งเช็ดให้ริชาร์ลิซอนโฉกไปเอาบอลไม่ล้ำหน้าเช็ค VAR ก็ไม่ล้ำหน้าแล้วก็ริชาร์ลิซอนหลุดขึ้นไปทางขวาแล้วก็ทีเนี้ย sprint มาแล้วเบนแนนจอห์นสันจะเห็นว่า sprint มาแล้วความเร็วของเขาเนี่ย sprint มาเข้าพื้นที่แล้ว แล้วก็จ่ายเข้ามาน้ำหนักได้นะแม้ว่าจะย้อนหลังนิดนึงแต่น้ำหนักมันได้บอลมันก็ไปถึงเบนแนนจอห์นสัน ได้ถลำนิดเดียวแต่ว่าเขาไม่ได้ปัญหาในการแบบจัดระเบียบร่างกายแล้วยิงเข้าไป นะครับ ส่วนลูกที่2ก็เป็นการฉกฉวยความผิดพลาดสเปอร์สก็จ้องอยู่เพราะว่าก็รู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาต่อบอลเขาเซตบอลขึ้นมาจาก แดนหลัง แล้วจังหวะนั้นน่ะบีบเลยนะครับจังหวะที่บอลมันคืนกลับมาที่เจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยบีบเข้าไปเลยกดดันให้แทฟฟอร์ดต้องรีบออกบอล แล้วจะด้วยประสบการณ์ด้วย ความตื่นเต้นของแทฟฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาให้บอลไม่ดีให้ไม่ละเอียดให้ไป ตำแหน่งแล้วก็ตัวเป้าที่ปาร์ซาเขาจ้องไว้แล้ว พอบอลออกจากเท้าแทฟฟอร์ดปุ๊บซาก็พุ่งเข้าไปตัดเลยนะครับแล้วสุดท้ายมันจบที่ชูอัลปาลินยามีจังหวะมีเฮงมีดวงด้วยเพราะ ผู้เล่นของซิตี้ขวางอยู่4คนน่ะปาลินยายิงลูกนั้น มันฝ่าเข้าไปได้เพราะมันฉลับนิดนึงพอฉลับนิดเดียวมันเปลี่ยนทางก็ป้องกันไม่ได้ละเนี่ยสเปอร์สผลงานชิ้นโบแดงสุดๆนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆก็ผมมองว่าเขาลงสนามด้วยความกดดันเหมือนกันนะในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเจอลีดส์ยูไนเต็ดลีดส์ก็เล่นโดนกดให้ต้องตั้งรับอะแต่ว่าเกมของอาร์เซนอลมันไม่ได้ไหลลื่น ไม่ได้แบบฉุบฉับ auto แบบเล่นแบบ automatic เหมือนที่ผ่านๆมา แบบให้ไปแบบว่าโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากรู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้แน่อยู่ตรงนี้แน่แต่อาร์เซนอลดูเหมือนมีความเกรงๆอยู่ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับแต่ว่า ประตูแรกเนี่ย มันก็ ทำให้คลายความกดดันลงไปแล้วมันก็มาจากลูกเตะมุมซึ่งเป็นอาวุธหลักอาวุธเก่งของอาร์เซนอล บอลตื้อๆอยู่ open play เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยปั่นโค้งมาแล้วทิมเบอร์ก็หม่งเข้าไป ลูกสูตรของอาร์เซนอลเขามีเยอะแล้วที่สำคัญคือประตู 2-0 ผมมองว่านี่เป็นจุดพลิกผันของเกมเหมือนกันนะครับ คือประตูที่2เนี่ยมันมาในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกถ้าจบครึ่งแรกนำอยู่แค่ประตูเดียวเนี่ย ความเกรงมันอาจจะยังอยู่นะขณะเดียวกันลีดส์ยูไนเต็ดทีมเยือนเองเนี่ยตามครึ่งแรกแค่ลูกเดียวเนี่ยเฮ้ยครึ่งหลังมันยังแบบละมีลุ้นที่จะแลกแต่ว่าพอทดเวลาเนี่ยไปโดน 2-0 จากความผิดพลาดของตัวเองจริงๆลีดส์แย่งบอลอาร์เซนอลได้แล้วนะครับจังหวะนั้นแย่งบอลจากวาเนลลี่ได้ละแต่ว่า จ่ายโอ้โหจังหวะให้บอลให้เพื่อนมันไม่ละเอียดก็โดนมาร์ตินซูบิเมนดี้ดักซูบิเมนดี้พอดักได้ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเลยเพราะว่าลีดส์ตัดบอลได้กำลังจะบุก แล้วไปเสียบอลเนี่ยทีนี้โดนลงโทษเลยครับว่าเพราะ ซูบิเมนดี้ก็ให้ทิมเบอร์ทิมเบอร์ก็ทิมให้กับ ซาก้าเลย คือพอบอลไปถึงทิมเบอร์เนี่ยซาก้าก็วิ่งโฉบเข้าช่องเลยแล้วทิมเบอร์ก็ไหลให้ แล้วซาก้าก็ยิงดีด้วยคือยิงตวัดยิงแสกหน้า ผู้รักษาประตูของลีดส์เข้าไปเลยนะครับลูคัสแพรรี่เนี่ย 2-0 เนี่ยมันเลยทำให้โอ้โหอารมณ์มันต่างกันเยอะนะจบครึ่งแรกนำ 1-0 กับจบครึ่งแรกนำ 2-0 เนี่ยส่วนลีดส์เนี่ยจบครึ่งแรกตามแค่ลูกเดียวกับจบครึ่งแรกตาม2ลูก โดยที่ลูกที่2มาโดนแบบผิดพลาดเองแล้วโดนทดเวลาเนี่ยมัน สภาพความฮึกเหิมของจิตใจมันต่างกันเยอะเลย ทีนี้พอกลับมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็ผ่อนคลายขึ้นแล้วโอ้โหประตูที่3มาแบบเหมือนฝันอีกเพราะว่าเล่นไปได้แค่3นาที แล้วคนที่ยิงได้ก็เป็นคนที่แบบต้องการที่สุดวิกตอร์เยเคเลสนะครับบอลหลุดขึ้นมา ให้เขามีพื้นที่เล่นทางด้านซ้ายเนี่ย แล้วเขาก็ตัดสินใจลากแล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วยิงลูกเนี้ย มันก็ยิ่งสำคัญอีกเพราะว่ามันเป็นประตูที่เหมือนฝังลีดส์ลงไป แล้วก็เป็นประตูที่มันปักหมุดว่าอาร์เซนอลชนะแน่ๆแล้ว 3-0 แล้วนะครับลีดส์กลับมาไม่ได้แล้ว ที่สำคัญคือคนยิงมันยังเป็นเยอเคเลสที่กำลังต้องการประตูแบบที่สุดอีก เขากดดันมากนะอย่างครึ่งแรกลูกยิงจ่อๆที่ยิงไม่เข้าอ่ะนั่นน่ะคือเห็นเลยว่าเขาเกรงเขากดดัน รีบมันรีบร้อนเกินไปอ่ะนะครับบางทีเราก็พอเข้าใจเรื่องความกดดันตรงนี้ของนักฟุตบอลนะ ทีนี้พอเขายิงได้มันก็เลย กลายเป็นว่าเกมนี้มันสมบูรณ์แบบสำหรับอาร์เซนอลมากๆมันอยู่ที่ว่าจะไปจบเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่ว่า3คะแนนหรือว่าชัยชนะเนี่ยมันไม่มีปัญหาละปาฏิหาริย์ถ้าจะเกิดขึ้นมันแค่แบบอาจจะไม่ถึง 1% นะครับ ถึงตรงนั้นเนี่ยมันคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เยอเคเลสยิงได้ความกดดัน ยกไป เกมที่อึดอัดมันกลายเป็น 3-0 แล้วมันก็ทิ้งไปมันได้แล้วมันเหลือแค่ว่าช่วงเวลาที่เหลืออาร์เซนอลจะเล่นยังไง แล้วก็ไหลลื่นแค่ไหนซึ่งก็มองเห็นว่าอาร์เซนอลก็เล่นได้แบบ ผ่อนคลายขึ้นเป็นธรรมชาติขึ้น นะ แล้วสิ่งที่มองเห็นก็คือการทดแทนของพวกเขายังดีนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายนี่ชัดเจนมากเกมนี้เบนไวท์เจ็บ ทิมเบอร์ก็ลงตัวจริงคาร์ลเฟลลี่เล่นตัวจริงก่อนก็เล่นไปได้จ่ายลูกหนึ่งนะครับ ออก ไมล์ลูเซกิลลี่ก็ลงมาแทนนะครับ คือมีนักเตะที่แทนกันได้ นะ เกมนี้ยังได้เห็นแม็กซ์ดาวแมนอีกนะครับนักเตะดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีในช่วง pre-season นะครับแล้วก็ เขาลงมา เรียกจุดโทษได้ด้วย ในช่วงทดเวลาครึ่งหลังนะครับอายุ15 ปีกับอีก235 วันนะ แต่ว่าไม่ใช่สถิติของพรีเมียร์ลีกนะครับสถิติของพรีเมียร์ลีก15 ปี181 วันก็เป็นรุ่นพี่ของดาวแมนนี่แหละก็คือ อีธานวาเนลลี่นะครับ ถ้าจะมีเรื่องที่น่ากังวลนิดหน่อยก็อาจจะเป็นปัญหาบาดเจ็บของมาร์ตินโอเดกาแล้วก็บูกาโยซาก้าเดี๋ยวต้องลองเช็คดูว่า มีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของอาร์เซนอลนะครับก็เท่าว่าลอนดอนเดือดมากๆนะลอนดอน ร้อนแรงสุดๆนะครับอาร์เซนอลสเปอร์สแล้วก็เชลซีเนี่ยจอง top 3 พื้นที่3อันดับแรกตรงนี้อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกครับเดี๋ยวพอผ่าน พ้นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไปเนี่ยตารางคะแนนก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน เชลซีโอกาสสูงที่จะหล่นมาเพราะเขามีแค่4แต้มตอนนี้ใช่ไหมแต่ว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์สเดี๋ยวต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลกับฟอเรสต์เนี่ยจะสามารถแซงทั้ง2ทีมนี้ได้ไหมแต่ต่อให้แซงไม่ได้เนี่ยเส้นทางก็ยังเหลืออีก36นัดนะครับอ่ะก็หยิบเอาเรื่อง3ทีมจากลอนดอนมาคุยกันหน่อยนะครับแฟนสเปอร์สแฟนเชลซีแฟนอาร์เซนอลว่ายังไงกันบ้างนะครับในช่องของผมนี่ก็มีแฟนบอลหลายๆทีมนั่นแหละนะครับมาติดตามกันแฟนอาร์เซนอลก็เยอะแฟนเชลซีก็ไม่น้อยนะแฟนสเปอร์สก็ได้มาพูดคุยกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทีมรักของคุณผลงานแจ่มสุดๆเลยโปรแกรมเตะ5นัดต่อไปเอาแค่5นัดนะของทั้ง3ทีมนะครับเชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะเล่น ลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้วนะเชลซีนี่เจอลอนดอนดาร์บี้เนี่ย4เกมติดเลยนะครับจากคริสตัลพาเลสมาเวสต์แฮมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเล่นในบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับฟูลแลมอันนี้บ้านใกล้เรือนเคียงเลยนี่คือดาร์บี้แมตช์แบบชัดๆเลยนะครับ อยู่ห่างกันไม่ไกลแล้วถัดไปก็ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะแล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอไบรตันแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ5เกมต่อไปของเชลซีนะ5เกมต่อไปของสเปอร์สเนี่ย ไม่ยากดูจากคู่ต่อสู้นะ ไม่ยาก เดี๋ยวนัดต่อไปจะเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธนะครับแล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮมไปเยือนไบรตันเล่นในบ้านเจอวูฟแล้วก็ไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับโอเคทุกเกมมัน มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้จริงๆแหละแต่ว่าถ้าดูจากชื่อชั้นของคู่ต่อสู้เนี่ย ก็ไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยโปรแกรมหนักสุดเลย5เกมต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวจะไปเยือนลิเวอร์พูลนะต่อไปนะแล้วก็เล่นในบ้านเจอฟอเรสต์ แล้วก็รับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วจากนั้นก็เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับนี่คือโปรแกรมของทั้ง3ทีมใน5นัดต่อไปเราอาจจะพอมองเห็นคร่าวๆแล้วสเปอร์สมีโอกาสนะที่จะเรียกความมั่นใจตรงเนี้ยเอาเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่อยอดไป5เกมข้างหน้าเนี่ยโอ้โหสเปอร์สมองถึงแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ก็เจอกันเท่านี้แล้ววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ